เอ้ยว่าว่าจะ
พี่คะช่วยแนะนำแป้งหน่อยค่ะ
แนะนำเป็นแป้งตัวนี้เลยค่ะ
ผิวหนูต้องใช้เบอร์ไหนคะ
แนะนำเป็นเบอร์ศูนย์เลยค่ะสำหรับผิวขาวอมชมพู
แต่เบอร์ศูนย์มันขาวมากเลยนะคะ ถ้าไม่อยากหน้าลอยก็ใช้เบอร์สองดีกว่าค่ะ
พี่แล้วสรุปหนูต้องใช้เบอร์ไหนคะ
เออเบอร์สองก็ได้ค่ะ
เอิมพี่คะ แล้วตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรคะ
ตัวนี้ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสค่ะ
อ๋อ ผิวกระจ่างใส
ไฟเบอร์ตัวเท่าฝาบ้านขนาดนั้น จะมากระจ่างใสอะไร เธอเข้าห้องน้ำทั้งคืนแน่
เออ เออไฟเบอร์มันช่วยเรื่องอะไรวะ
สรุปมันช่วยเรื่องอะไรคะ
เออ เออช่วยเรื่องเข้าห้องน้ำทั้งคืนนะคะ
พี่คะ เคราตินผมคือตัวไหนคะ
เฮ้ยถามอยู่นั่นแหละฉันยังไม่รู้อยู่ เออ เคราตินใช่ไหมคะ เคราติน เออน่าจะตัวนี้แหละค่ะ เคราติน
จากที่ผมเธอจะนุ่มผมเธอได้แข็งแน่
ใครขอขึ้นเนี่ยวันนี้มาต่อตอนที่
สวัสดีครับ
น้องอีกแล้ว ว่าไง
อ้าว
โอ้ยเสียงนะที่โรงเรียนน่ะ น้องทำไมมาตอนเที่ยงจัง โอ้โห อีกอย่างหัวหน้าวันนี้เวรค่ำนะ เออ
พี่อัศวินไม่ไปโรงเรียนหรอวันนี้
แป๊บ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 เอาหัวหน้าไปก่อนมาสักครู่หนึ่ง
สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีพี่กรณ์โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยผมทีมมั่นสันนะครับ
ล้างหอยบ้างครับ
ทีมวัสัน
ครับ
วันนี้อยู่ไหนเนี่ย
อยู่โรงเรียนนะครับ
เนี่ยก็จะจบก็จะจบเทอมแล้ว
โอ้ยโอ้โทษคุณ จำได้ไหมครับคุณนี้
นี่นี่สวัสดีครับ
ที่เล่นวอลเลย์บอลนะครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ
อ๋อจำได้จำได้ ไอ้น้องที่เป็นทีมสีแดงใช่ปะ
ใช่ครับ เขาว่าชอบชอบพี่ครับ อย่าเขินสิครับ
ไหน ไหนกรไหนน้องกรเปิดไหนไหนพี่กรลองเปิดลองเปิดกล้องดิ
เปิด มันเปิดไม่ได้ครับ มันบอกว่าอะไรวะ อะไรไม่รู้ครับ เปิดไม่ได้ครับ เนี่ยครับพี่คนนี้ครับ
ไม่ใช่ผมครับคนนี้ครับ ไม่ใช่ผม
เฮ้ยทุกคนดูดูดิคนดูดูนะแบบ
เขาเคยพี่อะครับเขาไม่กล้าสู้หน้า
เออวันนี้เลิกเรียนกี่โมงเอ่ย
อะไรนะครับ
เลิกเรียนกี่โมงเอ่ย
อ๋อห้าห้าโมงครับ
เลิกเรียนแล้วทำไมต้องเลิกเรียนเย็นจัง
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
เข้าในได้ไง
เฮ้ยคิดดูนะ
หัวล้อหัวล้ออะไรวะ
พี่ พี่เขาว่าอยากได้ไอจีอะครับ ชื่อไอจีชื่อว่ากุลลาเต้นะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฟอร์มมาได้นะครับ
คุณลาเต้ไหนไหนขอขอจอวันนี้ทีมาหน่อยดิเดี๋ยวติดตาม แล้วดูนะดูเพื่อนดูเพื่อนของคุณลาเต้
เจนลงค์
เสียดายครับผมไม่ได้แชมป์
พี่เขาว่ามาเจอกันอีกได้ไหมครับที่เดิมครับเชียงรายฮิว
ที่ไหนเหรอ
ใช่ครับเขาว่าอยากเจอครับอยากนั่งด้วยครับ
เออพี่ไปหาไม่ได้หรอกแต่ว่าอย่างเช่นพี่ไม่ค่อยว่างใจดีพี่อยู่บ้านตลอด ให้มาที่บ้านได้ไหมถ้าถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสะดวกเอามาหาที่บ้านได้ไหม
เห็นแล้วอันเนี้ย
อะไรนะครับ มาหาที่บ้านได้ไหมวะ
เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งน้องไปนะครับพี่
เฮ้ยชื่อชื่อกิตติศักดิ์หรือเปล่าวะแปดศูนย์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
รับแอปได้รับแอปด้วย
เว้ยเขาเขาเล่นบอลเล่โหดไหมครับคนเนี้ย
ไม่ค่อยหอกไม่ค่อยหอก
อ๋อเขาเล่นไม่เก่งเลยครับคนเนี้ย
อันนี้เล่นเก่ง
อุ้ย เสียดายเนาะไม่ได้แชมป์เนาะ
ใช่ไม่ได้แค้นนอกจากเขาคิดที่แล้วแล้วก็ใครที่เห็นคลิปงานตัวก็คิดเห็นในงานตัวไปด้วยนะเออแล้วแล้วเลยไหนพี่กรณ์ไม่ได้ไปด้วยเหรอขอถามหน่อย
อะไรอะไรนะครับ
อร่อยครับ
ไม่ใช่หมายถึงพี่กรณ์ไม่ได้ไปงานด้วยเหรอ
อ๋อเขาไปครับผม เขาไปแบบแข่งฟุตบอลครับ
แล้วทำไมไม่หาผมบ้างอ่ะโคนี่เขาผมอยู่ที่โคนี่แล้วไม่ไปหาผม
ใช่เหรอ
เอ้ยเขาน่าจะลืมมั้งครับ
พี่กรณ์พี่กรณ์เห็นพี่กรณ์แบบเวลาเวลาจะยืนอ่ะคุ้นๆนะตอนจะยืนกำลัง
เพื่อน
บ่ายโมงใช่ไหม
นั่ง
บ่ายโมงแล้วก็ไปโดดเลย
ก็น่าจะ กรเลย
เพื่อน
เออ
เพื่อนผมถามว่าทำไมไม่ลงคลิปสัมภาษณ์ด้วยอะครับ
โทษทีแมนเต็มจ้ะ
โอ้ทอง
อ๋อจบแล้วเพื่อนผมก็ว่าจะดูคลิปสัมภาษณ์ซะหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเราก็มีผิดพลาดกันได้น้องคนเราก็มีผิด
ครับผม
ไม่รู้ดีเขา
เค้กตกนะมึงไง เจ๊ใช้อะไรสั่งเขาไม่เปล่าเนี่ย มาเลยมาเลยมาเลย มันไม่มีช้อนแล้วหาไม่ได้เฮ้ยเอาของ ทำไมมีไหม
สวัสดีอัศวิน
เออ แป๊บนึงแป๊บนึงนะขอถามขอถามสัมภาษณ์คนที่แพ้ดีว่าเป็นยังไงที่โดนแพ้นะเป็นไงขอสัมภาษณ์ไปออนไลน์ด้วยกัน
เป็นไงพี่วะเป็นไงพี่วะ
อะไรนะครับ
บอกขอสัมภาษณ์หน่อยนะน้องว่าตอนที่หลังเล่นแบบวอลเลย์บอลนะเมื่อวานอะแพ้ไหมสัมภาษณ์ไป
โอ้ผมไม่เสียใจอะพี่ผมเข้ารอบไปผมกินแต่เหล้าแต่เบียร์ครับ
โอ้โห น้อง เห็นเห็นที่เห็นที่พี่พูดไหมเห็นที่พี่พูดไหม คนที่
ไหนครับ
เห็นที่เพื่อนของพี่กรณ์อะเห็นที่พูดไหม
ต้องการของไม่แรงแกหน่อยพี่น้อง
ผมผมซัดแรงครับตั้งแต่แพ้มา
แต่แพ้มาเนาะก็คือจะไม่เป็นไรหรอก
กินจนเมาครับพี่
เออใช่
ผมไม่หวังด้วยพี่ผมเอาถ้วยตาไก่อย่างเดียวอะ ใส่กับแก้มครับ
คนฮัลโหลฮัลโหลคนที่ชื่อกัปตันซีซีคนไหนคนคนที่ชื่อกัปตันซีซีคนไหน
กัปตันซีซีอ๋ออยู่ด้านข้างผมนี่เหรอครับ
น้องกัปตันพี่ขอคุยด้วยหน่อยขอคุยกับน้องกัปตันหน่อยนะ
ขอขอคุยด้วย กัปตันกัปตัน
สวัสดีครับผม
กัปตันทำไมต้องเลิกติดตามช่องอัศวินล่ะในตอตออ่ะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ทำไมเลิกติดตามในตอตอ
ก็เธอไม่ทักมาดิ
เขาไม่กล้าทักเขาไม่กล้าทัก
ถ้าไม่กล้าทักแล้วรักจะเกิดได้ไงอ่ะ
เอ้า ต้องทักด้วยเหรอ
ได้ต้องทักดิไม่ทักแล้วรักจะเกิดได้ไงอ่ะ
กลัวเอาจริงๆกลัวกลัวจะบล็อกไง
ไม่ไม่บล็อกหรอกเรารักเธอตาย
กัปตันน้องกัปตันจริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงเป็นครั้งแรกที่เราแอบแอบชอบเธอนั้นเนี่ย
ไอ้ตองเต็มลำแล้ว
ยังยังยัง
มึงไปไหน
เป็นช่วงสัมภาษณ์พิเศษสำหรับทีมสามโมง ใครที่ติดตามอยู่นะว่าทางแอมแก๊งกับแก๊งอย่างสุดทุกคนอ่ะอย่างที่
ยังไงครับ
เออ น่าจะเกิน โอเค น้องๆครับ ใครใครที่ติดตามช่องทีมสามมงคลได้นะคะ ไปตามช่องอันไอจีก็ได้ ไอจีชื่อกับกาซีซีกับ อีกชื่อหนึ่งของชื่อพี่คนนี้นะ เกติศักดิ์นะ ไปติดตามอจอพี่เขาได้ ไปดูที่เชียร์บอลก็ไม่บอกนะเนี่ยโดยที่วินแบบไม่ได้วินอะได้ไปเดี๋ยวลืมไปดูต้องขอโทษแทนนะ เพราะว่าวินไม่ค่อยว่างไปดูอ่ะดิอาศวินแค่ไปดูแบบว่าได้อย่างเดียว แต่แบบว่าลืมไปดูบอลนะดิลืมบอลดูบอลแบบที่เจอกันแบบคุ้นๆนะ แต่ก็คือคุ้นแบบพี่กรณ์เวลาจะดู เฮ้ย วันเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวถ้ามีประกาศเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะไปหาอีกนะทีมสามมงคลรออยู่ไว้ก่อนทำไมถึงว่าทำไมทีมนี้น่ารักจัง เฮ้ย ทีมนี้ก็น่ารักจัง เฮ้ย พอแล้วไม่ใช่แบบอันนั้นนะ เออ ใครเหงาๆมาอยู่เป็นเพื่อนนะ อืม ปัดปัดปัดกัดปัดปัดปัดกัดปัดปัดปัดกัด อะไร ปัดก่อนไว้ก่อน ปัดก่อนไว้ก่อน อ่ะไม่ซีได้ไหม ก็พี่แบบ อืม กินข้าวยัง กินข้าวอยู่ตรงนี้ไง อันนี้คือกับข้าวพิเศษวิชาลีนะวันนี้ ปัดผมก่อน เธอเปลี่ยนใจให้รัก สั่งใจให้ลืมนี่แหละ แพ้เออ ไม่มีร้านที่วันหวังดี เธอจะสอนฉันทีได้ไหม อย่ามาสั่งให้ฉันไม่ไปรักใคร นี่ นี่ปิดเทอมไม่รู้งั้น เออ ไม่รู้ว่าทีมพี่กรณ์อาจจะจะปิดเทอมหรือเปล่าไม่รู้ถ้าพี่กรณ์ปิดเทอมเมื่อใดก็คุยกับผมอย่างสะดวกเดี๋ยวเรียกว่า เนยไปไหนอัศวิน น่าจะไปเรียนอยู่นะครับ ไปดูเหมือนกันนะ และอีกอย่างนะสงกรานต์นะลืมอัศวินนะลืมมานัดอัศวินด้วยงอนแล้วงอนส่ง เนี่ย เรางอนอยู่นะงอนงอนทีมสั่น เออจะเปิดแก๊งใหม่แล้วนะแต่วีก็อยากจะลองออกไปสู่ชีวิตในข้างนอกบ้างว่าจะขอบนบริษัทไปหาพี่กรณ์ที่ ว่าอยู่ไหนเดี๋ยวผมจะไปหาเฮ้ย อยู่ไหนเดี๋ยวผมจะไปหาพี่ว่าเขาเลยเดี๋ยว ถ้าจะมาเล่นที่ทีมสามมงคลก็ เดี๋ยวมาลองข้างๆนะไม่เอาดีกว่า เธอไม่รักไม่ต้องหวังดี อย่ามาสอนฉันทีได้ไหม อย่ามาสั่งให้ฉันให้ไปรักใคร วันนี้ก็วันที่พี่กรณ์บอกว่าพี่กรณ์แบบเชียร์บอลเนี่ยหัวหน้าพี่กรณ์แบบเชียร์ วันนี้ก็เสียใจกับน้องๆทุกคนด้วยที่แบบสัมภาษณ์แต่ว่าไม่ได้สัมภาษณ์พิเศษกันนะแต่ว่ากรี๊ดแบบกระเทยเนี่ย แบบชื่อน้องกุลกับ อะไรนะน้องกุลกับน้องน้องกัปตันอะแบบ ไม่เข้าใจเลยว่าน้องแพ้แต่ว่าผมไม่กล้าทักอะ เพื่อนเรียกหมวยสวัสดีครับเอออีกสิบสามนาฬิกาเดี๋ยวพี่จะปิดไลฟ์สดไว้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการคลิปสัมภาษณ์พิเศษสำหรับคุยกับน้องๆทางนี้นะคะก็คือจะไม่ได้สัมภาษณ์แบบนี้ต้องขอคนดูนะต้องเอาไปดูก่อนแต่ว่าต้องไว้เจอกันใหม่ตอนอีกปีหน้าเท่านั้น คือไม่รู้จะบอกพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อพ่อว่าถ้าตอนหลังปีหน้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะไปหา หรือดนตรีเนี่ยที่บินออกไปที่จะแบบเล่นแบบแบบแบบ เกี่ยวไม่ยุ่งอ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวกับไม่ยุ่งเลยนะอันนั้นเว้ยอันนี้ครอบครัวเดียวกันนะอันนี้ครอบครัวแต่ว่าไม่ได้ไปหานะ ก็คือพี่อยู่เชียร์บอลไม่รู้ตัวเลย เออแล้วปรากฏว่าคุณนะคล้ายหน้าเหมือนพี่กรณ์เออคุ้นๆอ่ะ ตอนมาเชียร์ใช่ปะแต่คุ้นมากเลย
เขารับอีก
ผ่านมา สวัสดีค่ะ
เขารัก กัน ขนาดนั้นก็ได้ โอ้ยพี่กรณ์ดูน้อง พี่กรณ์ดูน้องดิน้อง
สวัสดีค่ะ
ไอ้มาเข้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับนะครับเป็นน้องธนาวัฒน์ธนาวิทย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากแฟนคลับของใครครับ
ของอัศวินเลย
อะไร เอ้ยไม่ก่อนน้องบานน้องเอาไปก่อนได้ไหม เออมาจากแฟนคลับของใครนะคะ
อัศวินครับ
อ๋อแล้วอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่นครศรีธรรมราชครับ
ลงใต้ไปนคร อยู่ลงใต้นะแต่อันนั้นไม่รู้นะ อืม โอเคนี่เอาหรือเปล่าเนี่ยน้องธนาวิทย์
ไอ้นะครับ
น้องเหงาไหมน้อง
เหงาเหงา
แม่คนสมัยนี้น้องกัปตันโอ้โห โอ้โหอย่าไปวัยรุ่นนะน้องเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องธนาวิทย์น้องธนาวิทย์พี่อะไรให้ดูน้อง พี่หมี
ใครอ่ะ
อ๋ออันนี้พี่ทีมนี่เองอันนี้ทีมสามมงคลจ้ะอันนี้อ่ะ
อ๋อ
อย่าเป็นบริการของผมว่ะอย่าเป็นบริการของผมว่ะ จะให้คนที่ชื่อน้องกัปตันกับน้องกุลนะแบบ ไม่มีรักไม่ต้องหวังดี อย่ามาสอนฉันทีได้ไหม อย่ามาสั่งให้ฉันให้ไปละใครนี่
วันนี้สงกรานต์ยังไม่มาเหรอ
สงกรานต์เริ่มนั้นอาซีไปแล้วอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ใช่สงกรานต์สงกรานต์ไม่ได้มาแล้ว
ทำไมอ่ะ
จะไม่รู้เวลาว่าสงกรานต์อะจะมาด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
สงกรานต์อะลืมนั้นอัศวินงอนแล้วงอนสงกรานต์แล้วสงกรานต์จะบอกโอ้บอกไอ้หัวหน้าก่อนแบบบล็อกทิ้งไปเลยแบบจริงจังแล้วก็ เอาปะเอานี้น้องธนาวิทย์จะอยากให้พี่อัศวินบล็อกอีคนที่ชื่อสงกรานต์ปะ
สงสารน้องอย่าไปบล็อกเลย
เข้าใจเว้ยแต่เขาไม่อยากให้น้องบล็อกแต่ว่าแกล้งเขาไง
<laughs> เดี๋ยวสงกรานต์ตกใจ อาสาวินบล็อกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นไม่ได้บอกจริงหรอกอันนี้เริ่มแผนไว้อยู่ เริ่มแผนไว้อยู่อะตอนนั้นอะ อย่ามาสอนฉันทีได้ไหม อย่ามาสั่งให้ฉันให้ไปละใครดิน่ารักปะ
น่ารักน่ารัก
เออเดี๋ยวน้องเดี๋ยวพี่เอ้ยบ่ายโมงนะเดี๋ยวพี่จะปิดไลฟ์ก่อนนะคะโคโดเดี๋ยวพี่เราจะมาช่วงต่อไปจะเป็นช่วงสัมภาษณ์พิเศษตัดในคลิปนะ น้องๆไปติดตามของสัมภาษณ์พิเศษของสามมงคลกันได้นะครับน้องๆเราจะมาเริ่มกันต่อแต่ว่าเรื่องขอไปเรื่องพี่กรด้วยนะพี่กรที่เขาลืมไปนะให้เดี๋ยวถ้าปีหน้ามีอีกเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะไปบอกพ่อผมอีกครั้งเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้ไปอีกไงเพราะว่าขนาดพ่อผมนะผมเอาไปไหนไม่รู้เออกูดูเดี๋ยวเขาปิดแล้วก็ดูดูจะได้